วันนี้เราจะมาแก้อาการน้ำกระตุกนะ หรือว่าปั๊มตัดถี่ๆ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องเปิดฝาตัวข้อปั๊มน็อต2ตัวหน้าหลัง ตามด้วยปิดวาล์วซ้ายขวาน้ำเข้าน้ำออก อาการนี้เราเดาน่าจะเกิดจากอากาศเข้าไปแทรกในน้ำ นี่เราก็ไม่มีความรู้นะเราก็หาความรู้ในเน็ตเอา ด้วยความที่เราอยากประหยัดไม่อยากเรียกช่างก็ลองทำเอง มันจะมีวาล์วด้านล่าง ก็คือใช้ไขควงงัด ตามรอบมาเลยหมุนเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไล่น้ำออกทั้งหมดแทงให้ได้ มันก็จะทำงานลำบากนิดนึงนะ เพราะเรามือนึงถ่าย แล้วก็มือนึงเปิด มันก็จะภาพจะอาจจะสั่นไหวนิดนึง เนี่ยก็ทำเพื่อนๆก็ทำตามไปเลยในการไล่อากาศ อันนี้คือการแก้ไขเบื้องต้นเฉยๆนะ เพราะถ้าแก้ไขเสร็จแล้ว แล้วมันยังมีอาการนี้กลับมาซ้ำ อาจจะต้องไปไล่ดูตัว ปั๊มลมของตัวแท้ง หรือไม่ก็เป็นสวิตเชอร์ อาจจะมีปัญหาเสื่อมสภาพอะไรเงี้ย ต้องไล่เปลี่ยนเอา อันนี้หมุนระวังนิดนึงนะ เพราะน้ำมันจะกระแทกค่อนข้างแรง อย่างในคลิปเลย เวลามันพุ่งคือมันพุ่งแรงมาก แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลจนหมดแท้ง ถ้ากรณีที่น้ำ ด้านล่างถ้ามันเริ่มไหลช้า ให้เราไปเปิด ตัวฝาวาล์วด้านบน เป็นตัวที่ไว้เติมอากาศ ให้เราเปิดตัวนั้นก็คือมันจะสามารถช่วยในการ ไล่น้ำออกให้ไวยิ่งขึ้น ถ้าฝาที่มันไม่เคยเปิดเลยมันจะค่อนข้างแข็งพอสมควร ต้องใช้เวลานิดนึงใช้แรงพอสมควรเหมือนกันในการหมุนให้มันออก บวกกับเราคือมัน ใช้ได้มือเดียวอีกมือก็คือถ่ายเพื่อนๆดูด้วย ว่าแก้ไขเบื้องต้นยังไงจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียกช่างนี้แก้ไขเองได้ก็แก้เองประหยัดงบด้วย เดี๋ยวก็ไล่หมุนไปเรื่อยจนมันออก พอมันออกแล้วเดี๋ยวแรงดันน้ำก็จะเพิ่มขึ้น เปิดจนกว่าน้ำมันจะหมดแท้งเพื่อไล่อากาศทั้งหมดทิ้งให้หมดเลย ไล่อากาศหมดเสร็จแล้วเราก็ไล่ปิดทุกจุด เปิดวาล์วแล้วก็มาเช็คน้ำ เนี่ยน้ำหายแล้วหายกระตุกแล้วไหลปกติ